SCG และ AIS Business ร่วมต่อยอดความสำเร็จจากต้นแบบโฟล์คลิฟต์ขับเคลื่อนระยะไกล สู่นวัตกรรมการขนส่งไร้คนขับ 5G Smart Autonomous Vehicle Solution for Sustainable Industrial Advancement เพื่อลดปัญหาและอุปสรรคในการทำงานในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงด้านความปลอดภัย พร้อมกับรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยโซลูชัน Autonomous EV Vehicle รถบรรทุกไฟฟ้าซึ่งเคลื่อนที่ได้อย่างอัตโนมัติ ไปตามเส้นทางที่กำหนด สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวาง วัดระยะห่างจากจุดที่กำหนด หรือวิ่งไปที่ Charging Station ได้แบบอัตโนมัติเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมด พร้อมเชื่อมต่อ 5G ในการควบคุมรถจากระยะไกล ให้สามารถหยุดรถ หรือ Start Stop เครื่องยนต์ได้แบบ Real Time Intelligent Dispatching System ระบบบริหารจัดการการเดินรถอัจฉริยะ เป็นการทำงานเชื่อมต่อกันของระบบยานยนต์ไร้คนขับ ระบบการควบคุมรถระยะไกล และระบบบริหารจัดการการเดินรถ ด้วย 5G ทำให้ทุกระบบทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ ช่วยลดความสูญเสียจากการรอคอย ด้วยการบริหารการเดินรถแบบ Dynamic Assignment ที่ยานยนต์ไร้คนขับ พร้อมจะปรับเปลี่ยนเส้นทางได้แบบอัตโนมัติ ไปยังหน้างานที่มีความพร้อมสูงสุด ด้วยศักยภาพของ 5G ในการเชื่อมต่อและประสานงานกับระบบอัจฉริยะเหล่านี้ ช่วยทำให้ลดค่าใช้จ่ายในส่วนของเชื้อเพลิงได้ 65-100% ลดปริมาณการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงถึง 35% ช่วยเพิ่มความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในการทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นถึง 20% พร้อมให้ SCG เป็นต้นแบบของ Green Manufacturing ให้กับทุกอุตสาหกรรมในประเทศไทยได้อย่างแท้จริง